โนภะคะวะโต อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เกตังโลกาสา ติกวตาธัมโมสันติติโก อักาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิ สังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สาวกสังโฆ ยะสัพพุคลาเอสะภะคะวะโต โย ทักขิ โย อัญชลีกรณิโย วิโต อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะ สันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ โย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมมาสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเอตังโลกัสสาติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเอตังโลกัสสาติ ครบ108 จบ สาธุ สาธุอนุโมทา อีกหนึ่งจบ เพื่อความก้าวหน้า109 จบอิติปิโสภะคะวา
เดี๋ยวไปดูท่านก่อนเดี๋ยวค่อยว่าตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวขอเขาเอามาวางแล้วมันมีหลายคนช่วยกัน ไปก่อนนะ ไปนิมนต์ท่านก่อน อันนี้มันเจ้าของโซ่ ปล่อยความทุกข์ เหลือแต่ความสมหวัง
สาธุสาธุสาธุ
ไม่ไปเอาเข้าคิวเอาไหวเหรอ
ไม่เป็นไรไหวเดี๋ยวพระอาจารย์ทำให้ใหม่
ไง
เดี๋ยวพระอาจารย์เสกให้ใหม่ เดี๋ยวพระอาจารย์สวดใหม่เลยทีเนี้ยสวดเบิ้ล
นี่จุดก่อนเลยดินี่ยังไงต้องรออะไร
เขารอไปเอาอุปกรณ์
เราอุปกรณ์
เนี่ยที่เรียกมาใช่ไหมตัว
ฮะ เดี๋ยวก็ถ่ายพระอาจารย์ พระอาจารย์ไม่ ไหนแร่แดงจอนใหญ่
ได้ เอาเลยโยม
ตัวนี้เลยค่ะ
ครับผมครับ ครับน้องกล้องครับครับหนึ่งสอง ครับมึงครับผม ครับหนึ่งสอง
มาแล้วมาแล้วนิมนต์แล้วนะ
จุดระวังไหม้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วมันจะไหม้ ไปหลังคนหนึ่งจับคนหนึ่งจุด
เดี๋ยวมันก็สร้างอากาศให้ลง เอาเทียนมาจุดเลยเทียนมาจุด เทียนมาจุด
ระวังเกี่ยวกันนะระวังเกี่ยวกันนะ
ของพระอาจารย์เป็นตัวอย่าง ของพระอาจารย์เป็นตัวอย่าง
ให้พองๆก่อนนะ
ปล่อยลงเลยครับปล่อยลงพื้นแล้วก็เตี้ยให้อากาศมันเข้าครับปล่อยลง
อากาศมันจะ
เตี้ยก่อนเตี้ย ระวัง
เห็นไหมฉลองเขาหาอุโบสถ
ระวังต่ำๆหน่อยนะอากาศมันเต็ม
เทวดาไม่บอกเทวดา
สาธุ
ไม่บอกเทวดา จุด ให้
เอาวางต่ำๆนะครับ ควันมันจะได้ไม่อัดอากาศ
ระวัง ไม่นะจับไว้จับไว้ลอยขึ้นด้วยนะ
อยู่ห่างๆกันหน่อยนะครับห่างกันไปหน่อยห่างกันขยับไปหน่อยครับ
เอาห่างกันหน่อยครับ
คุณต้องดูนะครับเดี๋ยวมันไหม้นะครับ
ไม่ดูจากตรงนี้มันจะพอง อ๋อต้องดู อ๋อที่แก๊สมัน
ระวังลูกระวังที่ไม่เกี่ยวข้องระวัง
อันนี้กำลังบอกว่า
ต้องให้มันตึงๆนะครับ
นี่แหละ คุณอาจารย์นี่แหละ นี่กำลังโมเทน
หรือยัง
แก๊สก็ไม่กระจายเองมันจะบวมออกเอง
ปล่อยปากไว้เลยปล่อยปากก่อนนะ ก็เห็นว่าใกล้กันแค่
ใกล้กันครับ
เขาจะคุณริ้วเลย โอ้ยเข้าไปชมคนมาก่อนนะ
แรงนะ ให้ลงดินก่อนให้ลงดินก่อนให้ลงดินเอาไปถวายพระ
แจ็คเราไปไหนแล้ววะ ออกไปกลางถนนออกไปกลางถนน ออกไปกลางถนนหน่อยออกไป
เดี๋ยวพี่โทรคุยพี่โทรคุย ปล่อยมือเลยครับหนึ่งสองปล่อยมือครับ
ก็ประคอง
ปล่อย